กุฏิเจ้าอาวาสได้มุงแล้ว หลวงพ่อชาลีบ้านนาล้อม ได้มุงแล้ว กุฏิเจ้าอาวาส ครับหลวงพ่อ <laughs> หลังไงกัน สอง สาม สี่ 32 12 เสา ต่อข้างหลังอีก สาม สี่ 15 มาเสา นี่สังกะสีมุง สันไทย โอ้ บักใหญ่เต็งเครื่องเลยว่ะ กำลังงามแล้ว กำลังเฮ็ดเวียกอยู่
515 ความยาว
515.
ข่อยขวาตัวนั้นมันได้515 5 เมตร 5 เมตร 5 เมตร 15 เซน
บึมบัมบึมบัมเขาเดียว
หืม
นี่ก็มุ่งก็สอบมัน
ตัวละเมตรเลยบ่
ครับ อันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำ ห้องนั่งล่างนี่นะ
อืม
5 เมตร 15 5 เมตร 15 ขวาตัวนั้นแหละขวา
กุฏิเจ้าอาวาส
ท่านมาตามแต่เรื่องเลย ได้ตัวเราตัวสีเนาะต้องไปตีตัวสีมาให้มันมาตีคนนี้
เอาทอทั้งทึ่งตรงนี้ เอาทอทั้งทึ่ง เพราะว่าเอาใช้ตั้งแต่อาจารย์ว่ามันบ่ทอกันบ่เสมอกันมันบ่งาม เพิ่นเลยว่าให้ทอทั้งทึ่งก็คือเอาตามแบบทึ่งว่าของมันทอกันความกว้างมัน บ่สิแก้ตัวพี่ตัวนั้นเอาตามทึ่งเลย เอาทอทั้งทึ่ง
เอาแนวหลังใหญ่รถ
เออนั่นล่ะเข้ามาได้สั่งง่ายอยู่อันนี้อะไรก็คือว่ามันอยู่ในตัวนี้
โครงเทิงๆเป็นไม้ เป็นไม้เทิงๆก็เป็น เหล็กนำ ดีดีดี เขาเจ้ามุงมื้อเช้าเนี่ย ที่บ้านช่วยกันดีดี
โอ้ยแค่มันบ่เราได้หา
บ้านนาล้อม
บ่แม่นใส่70บ่แม่นมันความเอียงมันบ่คือกันเสียแล้วนะ ความเอียงบ่ได้นี่ สั้นก็บ่สั้น ไม้ตัวนี้สิสั้นกว่าตัวเทิงเด้อ
บ่ต้องออก
เสียอีกเอาไว้ในหันล่ะแต่ว่าไอ้ความเอียงมัน
ก็สิเทคานไป
507 ก็74 เส้นตัว
เทคานทางใต้ ยึดนำเสา
79 เหลืออยู่ 28 เส้นวะ 73
เจ้าเข้าดูสิเฮ็ดให้
เพราะวัดมันก็ว่าวัดได้เลย
พักเที่ยงไปกินข้าว
โอ้ มาดูเดียวซั่นนี่
สร้างกุฏิเจ้าอาวาส มุงมื้อแรก กะว่าจักเดือนแล้วหลวงพ่อ
ไปเรื่อยๆ ครับ นี่พาชม
น้ำพุ น้ำพุร้อนของน้ำพุกระดาน
น้ำพุขึ้นมาเลย
โอ้
เดี๋ยวกูเปิดน้ำนะ เปิดน้ำให้หน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วงามเลย
ครับ
ยืนอยู่หั่นนะ
ซ้ำเมิด เปิดปาด มันอยากโซ่หลวงพ่อ อยากโซ่น้ำพุ อันนี้ที่ดินหม่องนี้มันซื้อใหม่ เนื้อที่ 4 ไร่ วัดซื้อออกมา ตืด โอ้ น้ำพุ น้ำพุ โอ้ ได้ยินเสียงก็เย็นแล้ว ฮ้อนหลายก็ได้ ไปนั่งอาบอยู่หั่นเลย นั่งอาบอยู่หั่นเลย ครับ เอา มันฮ้อนโพดติ โอ้ ต้อง โอ้ เนี่ยนั่น โตบักใหญ่
สี่ห้าโตแล้ว
ต้องหาอันแนวเหอะมามุง มันเลิกบ่หลวงพ่อนี่ น้ำเลิกบ่ เออ มันคือตายได้วะ ครับ น้ำพุให้ออกซิเจนกับปลา ปลามันตาย น้ำมันนิ่งนะ น้ำบ่ไหล เทิงหลวงพ่อเอาเข่าลงทุกมื้อบ่ เอาเข่าลงไว้ป่าทุกมื้อ
แม่นๆ
ว่าล่ะมันเน่านำจังซี่แหละ
บ่
ครับ
เอาลงแต่บ่ ก็บ่หลายก็เหลือบาทอะนะ เหลือบาท
ครับ
ตัวนี้ก็ระบบน้ำ
ครับ
ตัวนี้หมอนวดเนี่ย มานวดที่หมู่บ้านเนี่ย อาจารย์
อืม
เขาได้หมอนวดมาจากอำเภอศรีบุญเรือง
ครับ มานี่บ่
นวดหมู่บ้าน
เขาบ่มาอีกบ่มื้อนี้
หมอนวดแล้วก็
ครับ เอา เยี่ยมชมวัดสว่างศิลา บ้านนาล้อม อำเภอ โอ้ ตำบล
ตำบลหัวนา
ตำบลหัวนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู